ผีแดงกูรูวันนี้เสนอตอน เวนรูนี่ผู้เป็นตำนานของ manchester united ดาวยิงผู้สั่นสะเทือนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่อายุ 17 ปี สู่เจ้าของดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของปีศาจแดง manchester united สุดยอดกองหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่อังกฤษเคยมีมา ชื่อของเขาก็คือเวนรูนี่ ย้อนกลับไปในปี 1985 ณ เมืองลิเวอร์พูล นครแห่งการค้าขายของทะเลของประเทศอังกฤษ เป็นสถานที่กำเนิดยอดดาวยิงอย่างเวนมาร์ครูนี่ ในเมืองแห่งลุ่มน้ำเมอร์ซีไซด์ที่มี2สโมสรยักษ์ใหญ่ที่ต้องเลือกระหว่างคุณจะเป็นสาวกเดอะคอปหรือเอเวอร์โตเนียน แน่นอนว่าเวนรูนี่เติบโตมาพร้อมกับครอบครัวสีน้ำเงิน เวนรูนี่หลงใหลศาสตร์ลูกหนังมาตั้งแต่ยังเด็ก โดยเขาเข้าสู่นักเตะเยาวชนของเอเวอร์ตันในวัยเพียง 11 ปี ก่อนจะได้รับโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อีก 6 ปีต่อมา และมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่เอเวอร์ตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน อีกหนึ่งการทำประตูสุดคลาสสิกและเป็นประตูแจ้งเกิดของเจ้าหนูดาวรุ่งร่างท้วมรายนี้ ที่เขาบรรจงปั่นระยะกว่า 25 หลา บอลโค้งผ่านมือเดวิดซีแมนผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลเข้าไปอย่างสวยงาม เวนรูนี่มีเส้นทางการค้าแข้งที่เหมือนกับไมเคิลโอเว่นอยู่พอสมควร โดยการแจ้งเกิดตั้งแต่อายุยังน้อย รวมไปถึงศักยภาพในการสังหารประตูที่โดดเด่นเกินวัย ทำให้เจ้าหนูเวนรูนี่และเจ้าของฉายาเบบี้โก ถูกคาดหวังจากบรรดาสื่อแฟนบอลอังกฤษว่านี่จะเป็นคู่หูกองหน้าที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่วงการลูกหนังเมืองผู้ดี ดาวเตะวัย 19 ปีได้รับโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต เมื่อสโมสรมหาอำนาจลูกหนังในขณะนั้นอย่าง manchester united ยื่นข้อเสนอกว่า 25.6 ล้านปอนด์กระชากตัวเขาไปร่วมทีม พร้อมกับยื่นเสื้อหมายเลข 8 ให้ใส่ไปล่าตะข่ายในโรงละครแห่งความฝัน ความเก่งกาจของเวนรูนี่ ถึงขนาดว่าในวันเปิดตัวแถลงข่าว ยอดบรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ได้กล่าวเอาไว้อย่างน่าสนใจ ผมค่อนข้างจะรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่สามารถคว้าตัวนักเตะที่เก่งที่สุดในรอบ 30 ปีของประเทศอังกฤษมาร่วมทีมได้ เมื่อเขาได้อยู่ร่วมกับทีมที่มีกองหน้าระดับท็อป โดยเฉพาะการได้เล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับดาวยิงเบอร์หนึ่งของปีศาจแดงอย่างรุดฟานิเตอร์ลอย ทำให้เวนรูนี่มีการพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด จนกระทั่งรุดฟานิเตอร์ลอยได้ย้ายออกจากทีม ทำให้รูนี่ได้รับช่วงต่อของเสื้อหมายเลข 10 ต่อจากดาวยิงคนนั้นทันที ช่วงเวลาของเวนรูนี่ที่ได้เล่นกับนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากมาย โดยเฉพาะกับปีกซูเปอร์สตาร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโด จนเป็นหนึ่งในคู่หูที่ได้รับความสำเร็จอย่างมากมาประดับให้กับสโมสร manchester united แห่งนี้ ตลอด 13 ฤดูกาลที่เล่นในสีเสื้อสีแดงของ manchester united เขาลงเล่นไปกว่า 559 นัด ยิงไปทั้งสิ้นรวมทุกรายการ 253 ประตู กลายเป็นนักเตะที่ทำประตูมากที่สุดตลอดกาลของ manchester united คว้าเหรียญรางวัลชนะเลิศประดับให้กับตัวเองถึง 16 รายการ โดย 5 เหรียญในนั้นก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ What's a blue away a blue เมื่อคุณเป็นสีน้ำเงินแล้ว คุณจะต้องเป็นสีน้ำเงินตลอดไป เส้นทางลูกหนังทำให้เวนรูนี่กลับสู่บ้านเกิดอีกครั้งในวัย 32 ปี แม้จะค้าแข่งกับเอเวอร์ตันได้เพียงหนึ่งฤดูกาล ก็ไม่วายทิ้งผลงานเอาไว้อย่างยอดเยี่ยม 10 ประตูที่เขาทำได้ในฤดูกาลนั้น ก่อนจะเดินทางอีกครั้งกับการผจญภัยในต่างแดนกับ DC United ก่อนหน้านี้เวนรูนี่ได้เอ่ยปากอยากมีประสบการณ์เป็นโค้ชโดยบอกว่า ผมตื่นเต้นอย่างมากกับโอกาสที่ดาร์บี้จะมอบให้กับผม ผมเฝ้ารอโอกาสที่จะทำงานกับโคคูแล้วก็ทีมงานทุกคน ผมมั่นใจว่าการมาของผมจะช่วยให้ทีมดีขึ้นอย่างมากครับ และในการแข่งขันฟุตบอล FA คัพในนัดล่าสุดที่ผ่านมา ดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับ manchester united ทำให้เวนรูนี่ได้รับโอกาสลงสนาม แต่อยู่ในสีเสื้อของดาร์บี้เคาน์ตี้ ทำให้แฟนบอลของปีศาจแดงได้เห็นเวนรูนี่กลับมาลงสนามกับทีมเก่าอีกครั้งหนึ่ง เสียงดังที่กึกก้องของแฟนบอลยูไนเต็ดที่ร้องเพลงเชียร์เวนรูนี่ทำให้บรรยากาศเก่าๆที่เจ้าตัวเคยค้าแข้งอยู่ในโรงละครแห่งความฝันนั้น กลับมาให้แฟนบอลปีศาจแดงได้หายคิดถึง หมดเวลา 90 นาที ดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นฝ่ายแพ้ให้กับ manchester united ไป0-3 สตาฟโค้ชและบรรดาผู้เล่นของ manchester united ต่างเข้าสวมกอดกับตำนานของพวกเขา เป็นภาพที่แฟนๆยูไนเต็ดเห็นแล้วต้องอมยิ้มกันไปทั่วหน้า 559 นัด 253 ประตู ในสีเสื้อของปีศาจแดง นี่คือผลงานระดับ masterpiece ที่เขาฝากเอาไว้ให้เราจดจำ ตำนานดาวยิงตลอดกาล เวนรูนี่ ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับสุกรโลกันเวนรูนี่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวผีแดงกูรู โดยการกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe สำหรับคลิปนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูฟรี 99.com ดูบอลสดทุกคู่ ยิงสัญญาณตรง ไม่มีสะดุด หนังใหม่อัปเดตทุกสัปดาห์ ข่าวคราวแวดวงการฟุตบอลและกีฬา หรือมุม 18 บวก ก็มีให้ท่านได้เลือกชม สมัครสมาชิกขั้นต่ำเพียง 200 บาท มีอายุการใช้งาน 1 เดือน สนใจสมัครหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE @doofree99
Where you I will be.